นะครับสำหรับธีมงานของเราวันนี้นะฮะ ต่อไปเป็นการ featuring กันด้วยเหมือนกันเช่นกัน
โอ้
อันนี้สิงห์มิวสิกนะครับ ต่อไปเป็นคู่ของ S Peak นะครับ กับน้อง
ดุเดือด
แจ็คกี้ณัฐวุฒิและน้อง
และ ไข่มุกพิชญาค่ะ
<laughs>
เป็นจังใด แน่ จำคักบ่ละใจ หากเขาสิเป็นสิตายตอนสุดท้ายสิตายอีหลี ลืมเขาได้แล้วไป ถามใจมาโดนบ่แม่นตี น้ำตาคือไหลทีที ยังคิดฮอดเขาอยู่อีกบ่ เจ็บคักปานนี้ ก็จักสิทนเฮ็ดหยัง เขาบ่ฮัก เขาบ่เอามึงแล้วฮู้บ่ จดจำไว้ใส่ในสมองแน่ว่าเขาบอกแค่ เขาบ่สนเป็นคักปานนี้เขายังบ่รู้ตนสิคิดน้ำยังคนบ่มีหัวใจ บักปึกเอ้ยจังแม่นสัวใส่ว่าเจ็บหลายแทบทนบ่ได้แล้วสิยัง หักเขาไปหอดใส่คนที่มันทำร้ายพอลืมก็ลืม สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทางหน้าเวทีแล้วก็หน้าจอด้วยนะคะ ผลงานเพลงนี้นะคะเป็นผลงานเพลงของพี่แจ็คกี้ณัฐวุฒินะคะ ชื่อผลงานเพลงว่าบักบึกนะคะ
น้องก็แค่ผู้สาวบ้านๆสู่การรับมือความจน หนักบ่เคยหนีเมื่อยก็อดทนเป็นคนยี่ห้อเบือกบึน แต่บอบบางเรื่องความหักเลยหูจักแค่ความกลมกลืนเบิ่นจนมาพ่ออายจนสีห้องหัวใจก็เคยไปแต่เจ้าเบิด หน่วย บอกเคยเรียนรับมือคนตัวบอกมีภูมิคุ้มกันความเจ็บมีแต่ความจริงใจเอาไว้คนหักจริงคนที่หับตัวน้องที่เป็นได้ทุกสิ่งน้องสิบ่แม่น เจ้าหญิงในนิยา น้องบ่แม่นเจ้าหญิงแค่ผู้หญิงบ้านๆคนหนึ่งที่อยากมีรักสวยงามซาบซึ้ง บ่ได้หวังถึงเจ้าชายในฝันบ่ต้องให้น้องเป็นเจ้าหญิงแค่บ่ทิ้งวางปล่อยทิ่มป่า ซอยถนอมหาไปจนกว่า เป็นสองเท่าสากไม่เท่าสากันส่ำนั้นได้บ่
สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมที่อยู่ที่นี้นะครับผม ก็เป็นผลงานเพลงที่อาเรนใหม่นะครับผมเป็นผลงานเพลงของน้องไข่มุกกับผลงานเพลงของแจ๊คกี้ณัฐวุฒินะครับผม
ร้องได้ช่วยกันนะคะหน้าเวที โบกไม้โบกมือเบาๆเด้อช่วงนี้
บ่เคยเรียนรับมือคนตัวบ่มีภูมิคุ้มกันความเจ็บ
เจ็บคักป่านนี้ ก็จักสิทนเฮ็ดหยัง เขาบ่ฮัก เขาบ่เอามึงแล้วฮู้บ่
พร้อมกันครับทุกคน
จดจำไว้ใส่ในสมองแน่ว่าเขาบ่แค่ เขาบ่สนเป็นคักป่านนี้เขายังบ่รู้ตนสิคิดน้ำยังคนบ่มีหัวใจ
บ่ต้องให้น้องเป็นเจ้าหญิงแค่บ่ทิ้งวางปล่อยทิ่มป่า ซอยถนอมหากไปจนกว่า เป็นสองเท่าสากไปเท่าสากัน
บักปึกเอ้ยจังแม่นสัวใส่ว่าเจ็บหลายแทบทนบ่ได้แล้วสิยัง ฮักเขาไปหอดใส่ คนที่มันทำร้ายพอลืมก็ลืม คนที่มันทำร้าย พอลืมก็ลืม
ขอบคุณมากๆนะครับผมอ่ะแล้วเดินมาข้างหน้าอีกสักหนึ่ง
ป้าข้างหลัง
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผม
ข้างหลังที่กรีดอยู่นั่นมองไม่เห็นเลยนะคะสวัสดีค่ะ เสื้อสีเขียวนี่แบบว่าเรืองแสงมากเลยนะคะนี่ Number One อีนะคะ ผลงานเพลงนี้ชื่อผลงานเพลงว่าส่ำนั้นได้บอบักปึก
สำนัน ลั่นทดแต่ชีวิตเพลงไหน
เพลงไอ้แจ็คมีแต่เพลงปึกปึกงง
แมน
เพลงแรกอีหยังเกาะ
หักลายไอ้ย่องโง
เพลงที่สอง
บักปึก เพลงกำลังสิปล่อยนี่
อ่ะ
ใครเขาสิเอามึงได้บัด
ไอ้แจ็คก็เป็นตะลิตนแท้
แต่เหลียตนคือยังวะ
สวัสดีพี่ๆทางหน้าจอ
ครับ
อีกรอบนะคะ แล้วก็พี่ๆหน้าเวทีเนาะตอนนี้ไฟแยงตาเหลียวบ่เห็นเลยนะคะ
มีป้ายไฟแจ็คกี้ณัฐวุฒิด้วยนะครับผมขอบคุณป้ายไฟคุณหอนแจ็คกี้ด้วยนะครับผม
ว่าเหลียวเห็นมา
ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมวันนี้ก็เป็นผลงานเพลงที่เอามานำมาเรียบเรียงใหม่อาเล่นใหม่นะครับผม
อาเลนใหม่นะคะ จากพี่
จาก พี่คิงนะครับผม216ก็
216 สตูดิโอนะคะ ก็สุดยอดมากตอนแรกหนูไม่คิดว่าเพลงนี้แบบ มันจะผสมผสานกันได้ แต่พี่คิงก็ทำออกมาได้
ใช่ตอนแกทำออกมาตอนแรกพี่ก็คิดว่าพี่มันจะเป็นไปได้เหรอ
สุดยอดมาก <laughs>
ก็ออกมาค่อนข้างจะ
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้นะคะ
นะครับผมก็ ชุดพวกนี้พวกเราเต็มที่ที่สุดนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราพบกับโชว์ ชิ้นต่อไปได้เลยนะครับผม